ประวัติไดโนเสาร์สเตโกเซรัส เป็นไดโนเสาร์กลุ่มแพคีเซฟาโลซอร์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากลักษณะหัวที่หนาและเป็นโดม สเตโกเซรัสจัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กถึงปานกลาง ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคคริเทเชียส ประมาณ 76-74 ล้านปีก่อน ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในบริเวณแคนาดา รัฐอัลเบอร์ตา และสหรัฐอเมริกา ในนิวเม็กซิโก ประวัติการค้นพบ การค้นพบครั้งแรก ซากฟอสซิลของสเตโกเซรัสถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักบรรพชีววิทยาชาวแคนาดา ชื่อลอเรนซ์ ลัมเบ้ ในปี 1902 ที่กลุ่มหินเบลลี่ริเวอร์กรุ๊ปในเขตแม่น้ำเรดเดีย รัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา โดยในตอนแรกนั้น มีการพบเพียงบางส่วนของกะโหลกศีรษะที่เป็นโดม การศึกษาเพิ่มเติม ในปี 1924 ชาลส์ W. กิมมอร์ นักบรรพชีววิทยาชาวอเมริกัน ได้บรรยายถึงกะโหลกศีรษะที่สมบูรณ์ของสเตโกเซรัส วาลิดัส พร้อมกับโครงสร้างส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือเป็นซากที่สมบูรณ์ที่สุดของไดโนเสาร์หัวโดมในเวลานั้น การจำแนกชนิด ในช่วงแรก สเตโกเซรัสเคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นไตรโอดอน เนื่องจากมีลักษณะฟันที่คล้ายกัน แต่หลังจากที่มีการค้นพบแพคิเซฟาโลซอร์ทำให้มีการรับรู้ว่าไดโนเสาร์กลุ่มแพคิเซฟาโลซอร์เป็นกลุ่มที่แตกต่างออกไป ในปี 1945 ชาลส์ เอ็ม สเติร์นเบิร์ก ได้เสนอให้ตั้งชื่อกลุ่มแพคิเซฟาโลซอริเดซึ่งหมายถึงกิ้งก่าหัวหนาขึ้นมา และจัดให้สเตโกเซรัสเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ การปรับปรุงการจำแนก ในช่วงศตวรรษที่ 20 สเตโกเซรัสถูกใช้เป็นแท็กซอนถังขยะสำหรับแพคิเซฟาโลซอร์ขนาดเล็กถึงกลางในอเมริกาเหนือหลายชนิด แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 ได้มีการทบทวนและจำแนกใหม่ทำให้หลายชนิดที่เคยถูกจัดอยู่ในสเตโกเซรัสถูกย้ายไปอยู่ในสกุลอื่น เช่นสเฟียโรโทลุส โคเลปิโอเซฟาเล และฮันซุส อย่างไรก็ตาม ในปี 2011 ได้มีการตั้งชื่อชนิดใหม่คือ Stegoceras novomexicanum ซึ่งพบที่นิวเม็กซิโก แม้ว่ายังคงมีการถกเถียงถึงความถูกต้องของชนิดนี้ เนื่องจากซากที่พบเป็นของไดโนเสาร์วัยเยาว์ ลักษณะเด่น หัวโดมหนา ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของสเตโกเซรัสคือกะโหลกศีรษะที่หนาและเป็นโดมหนาแน่นสูง ซึ่งประกอบด้วยกระดูกสองชั้น และมีแท่งกระดูกค้ำยันอยู่ภายใน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหัวโดมนี้อาจถูกใช้ในการชนกันระหว่างตัวผู้ เพื่อแย่งชิงคู่ครอง หรือเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่า เดินสองเท้า สเตโกเซรัสเป็นไดโนเสาร์ที่เดินสองเท้า โดยมีขาหลังที่ยาวกว่าขาหน้ามาก ขนาด สเตโกเซรัสวาลิดัม มีความยาวประมาณ 2-2.5 เมตร และน้ำหนักประมาณ 45-68 กิโลกรัม หรือประมาณ 100-150 ปอนด์ ถิ่นอาศัยและอาหาร สเตโกเซรัสอาศัยอยู่ในป่าทางตะวันตกของอเมริกาเหนือในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เป็นไดโนเสาร์กินพืช โดยมีฟันที่แหลมคมและเป็นหยัก ซึ่งเหมาะสำหรับการกินใบไม้ เมล็ดพืช ผลไม้ และอาจรวมถึงแมลงด้วย การศึกษาสเตโกเซรัสและไดโนเสาร์แพคิเซฟาโลซอร์อื่น ๆ ยังคงดำเนินต่อไป โดยการค้นพบฟอสซิลใหม่ ๆ จะช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการและพฤติกรรมของไดโนเสาร์กลุ่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น